สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ
สวัสดีครับผม
การรายการดูดวงดูดีนะคะ
ครับ วันนี้ก็พิเศษนะครับ
ค่ะ
ก็คือวันนี้เนี่ยเราไปแอบถ่ายนะครับ
ค่ะ อ่า มีแอบถ่ายด้วย
แอบถ่ายนะครับ ก็คือแอบถ่ายไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คลิปอะไรลับๆอะไรนะครับ
<laughs> ค่ะ
ก็คือแอบถ่ายเนี่ยเด็กที่เขาเรียกว่าเกิดในปีกุล
อืม อืม ปีชง่นะคะปีชง
อาปีเป็นซึ่งเป็นปีชง
ค่ะ
สำคัญด้วย เป็นปีชงสำคัญของของของเด็กรุ่นนี้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะเห็นว่าเด็กที่อายุแถวๆประมาณหกขวบ
หกขวบใช่ค่ะ
หกขวบนะครับ จะอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าเกิดปีหมูจะเยอะมากเลยฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
เพื่อคนปีกุลทั้งประเทศเลย <laughs> ที่อายุหกขวบนะครับ
อ่าใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ต้องนะครับมีหน้าที่อันหนึ่งก็คือที่จะควรจะไปนะครับก็คือช่วงปิดเทอมด้วยนะ
ไปทำการ อ่า แก้ชง ใช่ค่ะ
แก้ชงนะครับ
เอาไปแอบไปดูเขาทำไงกันบ้าง <laughs> ใช่ค่ะ
เราไปดูเขาทำอะไรกันบ้างนะฮะจะได้รู้ว่าโอ้เด็กๆเนี่ยก็ต้องเขาเรียกไปไหว้แก้ชงกันเหมือนกัน
อืม ค่ะเหมือนกันนะคะอืม
นะครับ เอาเราไปดูรูปกันเลยนะครับ
ค่ะ
อ่านี่ฮะ
อ่าดูดูซิเขาทำอะไรคะเด็กคนนี้
อันนี้อ่าเป็นน้องคนหนึ่งนะครับ ซึ่งก็อายุเข้าเกณฑ์พอดีก็คือหกขวบนะครับอ่าน้องคนนี้ตอนนี้นี่คือว่าจะเจอปัญหาเยอะหน่อย
หกขวบนะคะ ใช่เรื่องสุขภาพ
นะครับ เจอปัญหาเยอะสุขภาพก็มีปัญหานะครับอ่าตอนนี้เนี่ยก็คือนะครับน้องกำลังกำลังเขียนเขาเรียกเทียบแดงนะ
ค่ะ เขียน ค่ะ
เทียบแดงก็คือเป็นเทียบที่เปรียบเปรียบเสมือนเขาเรียกว่าใบสมัครนะใบสมัครนะภาษาภาษาอังกฤษเราเรียกว่าแอปพลิเคชันนั่นเองนะครับใบสมัครตัวนี้เนี่ยมันจะมีข้อมูลที่ที่ที่จะต้องกรอกลงไปนะครับข้อมูลตรงนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ
อ่า ค่ะ กรอกข้อมูล ค่ะ อ่า
โอเคเดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน ข้อมูลตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะมีในเรื่องของวันเดือนปีเวลาเกิด
ค่ะ
นะครับชื่อด้วยจะมีชื่อนามสกุล
ชื่อของเทพเจ้าด้วยนะคะ
วันเดือนปีเวลาเกิดนะครับต้องมีเวลาตกฟากไปนะครับ
ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือต้องมีเขาเรียกว่าบ้านที่อยู่ที่อยู่ปัจจุบันน่ะ
อืม ที่อยู่ที่เราอาศัยอยู่อะค่ะ
ที่อยู่ปัจจุบัน นะครับไม่ได้ที่อยู่ตามตามบัตรหรือตาม
ใช่
เอ่ออะไรตามทะเบียนบ้านนะเอาที่อยู่ที่เราอยู่นะครับนะครับเขียนลงไปนะครับจะเป็นลักษณะให้ถ้าให้เด็กเขียนก็จะดีหน่อยนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
<laughs> เพราะว่า
ให้รู้ เขาจะได้รู้ว่าวิธีการทำอย่างไร
เอ่อ อ่าวันหลังวันหลังเขาจะได้ทำเป็นนะแต่ถามว่าเขียนไม่เป็นได้เปล่าได้ครับไม่เป็นไร้นะผู้ปกครองจะเขียนให้ก็ได้แต่ว่า
ใช่ค่ะ ได กรอกแทนได้
เหตุการณ์นี้เนี่ยก็คือเราต้องการให้เด็กเนี่ยนะครับวันหลังเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาโตขึ้นไปเนี่ยแล้วเขาจะจำเหตุการณ์ได้อ๋อเวลาทุกทุกครั้งที่มีการชงนะเขาจะต้องมาทำแบบนี้นะอันนั้นเราก็สอนเขาเรียกว่าสอนไว้ตั้งแต่เด็กเลย
ค่ะ อ่า มีการอ่าค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับนะฮะแล้วก็รู้สึกว่ามันจะต้องมีการเขียนอยู่ประมาณสองหน้าใช่ไหมหน้าพออีกหน้าหนึ่งก็จะเขียนว่า
อืม ใช่ค่ะ
ปีนี้เนี่ยเราจะไหว้เทพเจ้าองค์อะไรอ่าก็จะมีมีชื่อของเทพเจ้าซึ่งท่านผู้ชมไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้ครับก็คือเดี๋ยวไปที่นั่นเนี่ยเขาก็จะมีเขาเรียกเป็นป้ายเขียนได้เลยว่าเทพเจ้า
อืม องค์ไหน เขาจะมีชื่อให้เขียนนะคะ ค่ะ แบบฟอร์มเลยค่ะ เขาจะมีใช่ค่ะ
ชื่ออะไรเขาจะนะฮะเพียงแต่ว่าเราต้องการเขาเรียกว่าให้คนเนี่ยที่ทำเนี่ยนะฮะเขาเรียกมีความตั้งใจที่จะเขาเรียกว่าถวายตัวให้กับไท้ส่วย
เขาจะบอกให้เลย อืม ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
นะครับอ่าแล้วก็ก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับเด็กกลุ่มนี้ทั้งกลุ่มเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับก่อนที่เขาจะมาเขาเรียกว่าไหว้ไหว้
แกะปีชงค่ะ
แก้ปีชงกันเนี่ยเขาได้ไปทำสิ่งสิ่งหนึ่งก็คือเอาเหรียญแก้ชงอ่าเหรียญแก้ชงสำหรับเด็กนะครับ
ค่ะ ไปทำที่ไหน
อ่าไปทำที่อ่าตรงส่วนของอ่าองค์ไท้ส่วย
ไปทำอะไร อืม
นะครับเป็นองค์นั่งนะครับซึ่งอยู่ทางด้านขวา
ของศาลเจ้า
ถ้าเกิดเข้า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 ไปในศาลเจ้านาจาเนี่ย
ค่ะ ศาลเจ้าค่ะ
แล้วก็เดินลัดออกไปเลยนะฮะเขาว่าเดินลัดออกขวาเนี่ยรู้สึกว่าจะผ่านห้องน้ำถ้าจำไม่ผิดใช่ไหมจะผ่านห้องน้ำนะครับแล้วก็พอผ่านห้องน้ำไปปุ๊บมันก็เท่ากับว่าเหมือนออกนอกเขต
ค่ะ มัน ค่ะเหมือนข้ามถนนไปอีกตึกหนึ่ง
ของ แล้วก็ข้ามข้ามซอยครับมันจะเป็นซอยอยู่ข้างๆนะพอข้ามซอยไปปุ๊บเนี่ยก็จะเจออีกศาลเจ้าหนึ่ง
ข้ามซอยค่ะเล็กๆ ซอยเล็กๆค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งศาลเจ้าตรงนั้นเนี่ยแปลกปกติแปลกนะตรงนั้นน่ะไม่ค่อยมีคนไปหรือบางคนไม่รู้
ไม่มี ใช่ค่ะ
นะครับข้ามไปตรงนั้นเนี่ยแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปนิดเดียวก็จะเป็นตึกที่วางองค์ไท้สวยทั้งหมด
ทั้งหมด หกสิบองค์นะคะ
หกสิบ อ่าหกสิบองค์นะครับที่นั่นรู้สึกว่าจะเดี๋ยวนี้จะไม่ยอมให้ถ่ายรูปแล้วอ่านะครับถ้าท่านผู้ชมไปนะอย่าไปเผลอถ่ายรูปนะครับ
ไม่ยอมให้ถ่ายค่ะ ค่ะ
นะครับอ่า
เขาจะมีเจ้าหน้าที่ของเขายืนอยู่เลยนะคะ
ก็ มีเจ้าหน้าที่คอย แล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้นะรู้สึกว่าพอเราเข้าไปใช่ไหมเข้าไปปุ๊บเนี่ยปรากฏว่า
ค่ะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยเดี๋ยวนี้รู้เลยรู้เลยว่าจะมาฝากเหรียญ
เขารู้เลย เขารู้เลยใช่ค่ะ
นะเป็นเพราะรายการเรานะเนี่ยเนี่ยทำ
ค่ะ
ผมว่ารายการเรานี่ทำให้ศาลเจ้าเขาเนี่ยต้องเขาเรียกว่า
เป็นที่รู้จัก
<laughs> เป็นที่รู้จักด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาสู้สาเมื่อก่อนเนี่ยเขาไปแอบอยู่ใต้ฐานของวิหารเซียนของเขาเนี่ยครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเขาลงทุนสร้างตึกเนี่ยเพื่อให้เราเนี่ยไปทำการเขาเรียกฝากเหรียญตรงนั้นเลย
ยก สร้างตึกเลย ค่ะ
นะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่คอยบอกเลยเนี่ยวางวางตรงไหนอะไรยังไงโอ้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เริ่มเริ่ม
อยู่ตรงไหน ตรงไหนค่ะ เริ่มเป็น
เริ่มเป็นเริ่มเป็นนะครับแล้วทีนี้เมื่อก่อนเนี่ยเวลาเวลาเราไปหาองค์ไท้สวยเนี่ย
<laughs> ค่ะ ค่ะ
สมสมัยก่อนองค์ไท้สวยไม่ได้เรียงกันเป็นเขาเรียกไม่ไม่ได้เป็นรูปนาฬิกา
คือเขาจะแบบวางสลับกันสลับที่กันอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า สลับสลับที่เดี๋ยวต้องตรงมั่งเดี๋ยวต้องเลี้ยวมั่งเนี่ยมันจะงงไปหมดแต่
ใช่ค่ะ อ่าแต่ปัจจุบันนี้
ปัจจุบันนี้เรียงตามนี่แหละฮะคุณวนไปหนึ่งหนึ่งรอบนาฬิกาคุณต้องเจอปีพศแน่นอน
ค่ะ วน ค่ะ
นะซึ่งปรากฏว่าเหรียญปีชงปีนี้เนี่ยฮะเหรียญแก้ปีชงไม่เหรียญปีชงเหรียญแก้ปีชงปีนี้เนี่ยก็คือเป็นพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะครับสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะครับรู้สึกว่าที่ตัวฐานของขององค์นะฮะองค์นี้นะฮะจะอยู่อาจจะมีป้ายเขียนเลยฮะ
อืม ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
ป้ายเขียนคำว่าโบซิง
ค่ะ แล้วก็เขียนปีพศกำกับไว้ด้วย
นะครับ อ่านะครับแล้วก็มีเขียนปีพศก็คือปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยสิบเอ็ดกำกับอยู่
ค่ะ ค่ะ
รู้สึกว่าองค์นี้จะเข้าไปปุ๊บเนี่ยนะครับแล้วก็มันจะมีทางออกทางด้านซ้าย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะก็คืออยู่ตรงหัวมุมพอดีเลยนะฮะอันนี้จำได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นคนพาเด็กๆพวกนี้ไป
อืม ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ไปเราแล้วที่สำคัญนะ ที่เรารู้ว่าเออช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เขาเชงเม้งกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เชงเม้งกัน
แต่เราไปวันไหนคะ
เขาบอกว่า เราไปวันจันทร์
ไม่มี
นะฮะวันจันทร์ซึ่งเป็นวันที่
ไม่มีคนเลย
ไม่มีคนเลยโอ้สบายมากนะครับอากาศก็ไม่ได้ร้อนมากนะ
สบายมากค่ะใช่ค่ะ ก็ถามกับเจ้าหน้าที่เขาว่าเสาร์อาทิตย์คนเยอะไหม เขาบอกคนเยอะมาก
คนเยอะมากเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาไปเชงเม้งเสร็จปุ๊บเขาก็เอาเหรียญเนี่ยเขาเรียกว่าไปชาร์จพลังเพิ่มไม่ว่าจะเป็นเหรียญปรับดวงหรือว่าเหรียญแก้ปีชง
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช
นะครับเขาก็เอาไปวางอ่าไปไปไปชาร์จเพิ่มนะครับฉะนั้นไปทั้งทีแล้วเนี่ยเขาจะต้องมีมีต้องได้อะไรกลับไปนะครับแต่ว่าพอเราไปวันจันทร์เนี่ยโอ้โหแบบสะดวกสบาย
่ อ่า ค่ะ ไปให้คุ้ม ใช่ สบาย
นะครับทุกอย่างไม่ต้องไปแย่งใครไม่ต้องโดนควันธูปเยอะๆนะครับอ่านี่คือ
ใช่ค่ะ ถูกต้อง ถ้าอยากไปสบายๆต้องจันทร์จันทร์ถึงศุกร์
<laughs> ก็ต้องไปวันธรรมดา จันทร์ถึงศุกร์ครับนะฮะทีนี้
ค่ะ
เอ่อเราจะเห็นว่าเด็กกลุ่มนี้เนี่ยพอทำตรงนั้นเสร็จแล้วนะครับไปไหว้อะไรเสร็จแล้วแต่เด็กพวกนี้นอกจากนอกจากมีเหรียญแก้ปีชงนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขายังมีเหรียญปรับดวงปรับปรับปรับเอ่อกับเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาของเขาด้วย
อ่า ของเขาด้วย นะคะ ใช่ค่ะ
นะครับซึ่งแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันเลย
ค่ะ
นะครับอ่าซึ่ง
ตัวอย่างเดี๋ยวมีตัวอย่างน้องคนหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมีเคสอยู่น้องท่านหนึ่งก็คือน้องโกโก้ก็คือน้องคนนี้นะครับนะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะให้ดูก็คือน้องท่านนี้นะให้ดูว่าหลังจากที่เขาเนี่ย
อ่า เดี๋ยว น้องตัวเล็กเนี่ยนะคะ
ได้เหรียญใช้เหรียญปรับดวงไปแล้วเนี่ยนะครับแล้วเกิดเหตุการณ์อะไรกับเขา
ใช้เหรียญนะคะอ่าปรับดวง เขา มีผลอะไรกับเขาบ้าง
อ่านะครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องนี้กันนะครับแต่อันดับแรกเนี่ยเราเนี่ยพอ
ค่ะ อืม
อ่าเราทำตรงนั้นเสร็จใช่ไหมทำในส่วนของฝากเหรียญเสร็จปุ๊บเราก็มาตรงนี้แหละมันคือในส่วนของที่เราจะต้องทำพิธีในเรื่องการไหว้นะครับไหว้แก้ชงนะครับไหว้แก้ชงซึ่งเด็กพวกนี้เนี่ยนะครับก็นะฮะ
ค่ะ ทำพิธี ค่ะไหว้แก้ชง ค่ะ ค่ะ
จริงๆมีเจ้าหน้าที่คอยบอกนะ
ใช่ เขาจะบอกตลอดเขาจะบอกตลอดทุกขั้นตอนว่าจะทำอะไรบ้างนะคะ
นะครับเขาบอกบอกตลอดเลยว่า ทุกขั้นตอนเลยว่าทำยังไงบ้างนะครับรับรองว่าไม่หลงแน่นอนนะฮะไม่หลงแน่นอนนะครับ
ใช่ค่ะ เดินถือของไปปุ๊บ เดี๋ยวเขาบอกมาทางนี้เลยครับ เขาก็จะเรียกนะคะ แล้วก็ไปทำอย่างนี้ตามเขาบอกเลยค่ะ
อ่านะครับ ใช่ครับเพราะว่าเนื่องจากว่าคนอ่าคนไทยเชื้อสายจีนนะฮะประเพณีแบบนี้นะครับคนรุ่นเก่ารู้แต่คนรุ่นใหม่ๆจะงงนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรูปเพิ่มเติมนะครับ
อืม ยังไม่เคย ไม่รู้นะคะ
นะครับอันนี้จะเป็นรูปก็คือว่าอ่าเนี่ย เด็กเนี่ยนี่คือสถานที่แล้วป้ายที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับป้ายตรงนี้ก็จะบอกเลยฮะว่าเขียนอะไรบ้าง
ค่ะเขาจะมีแผ่นให้เลยค่ะแผ่น
นะครับฉะนั้น มีแผ่นให้เลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะจะจะงง
ใช่ค่ะ แผ่นตัวอย่างให้เขียนเลย
แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นชุดไหว้นะครับชุดไหว้นะครับของชุดทั้งชุดเลยฮะไม่ว่าจะมีส้มนะฮะมีเทียบมีกระดาษนะครับนะฮะเตี๋ยอะไรทุกอย่างนะครับแล้วก็มีพวกของธูปเทียนอะไรพร้อมเลยนะครับพวกนี้มีหน้าที่เนี่ยเอาก็คือไปเขาเรียกทำบุญ
ของเขานะคะ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อ่า ทำบุญนะคะชุดละสองร้อยนะคะ
นะนะคนละสองสองร้อยบาทเองนะครับนะฮะแล้วก็นั่งเขียนตรงนี้นะครับเดี๋ยวก็คือเดี๋ยวผมจะให้ดูเทียบนะฮะหน้าตาเทียบเป็นอย่างนี้นะครับเทียบตรงนี้เนี่ยฮะตรงนี้ก็จะเป็นเทียบนะครับรูป
ค่ะ อ่า ค่ะ อ่านี่ลายมือน้องเขาเลยเนี่ย
อ่าลายมือน้องเขานะครับเขียนเองเลยครับเห็นว่า
ค่ะ
นะฮะว่าลายมือก็คือของเด็กจริงๆนะครับผมคิดว่าถ้าเด็กได้เขียนเองนะไทยสวยนี่คงเห็นใจขึ้นเยอะเลยนะ
ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> นะครับรู้สึกปีนี้ชื่อนะครับก็คือชื่อตัวไต่เจียงกุงนะครับเทพองค์นี้แล้วก็ต้องมีการบอกด้วยนะว่าท่านเนี่ยได้มาสักการะเมื่อไหร่ได้รู้ว่าแอปพลิเคชันนี้
อืม นะคะเทพองค์นี้ค่ะ อ่า
active เมื่อไหร่
ใช่
นะครับ
มีผลเมื่อไหร่
<laughs> นะครับอ๋อต้องบอกรายละเอียดให้หมดเลย
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ
นะเดี๋ยวเดี๋ยวมีรายละเอียดอะไรที่เรายังไม่รู้มั่ง
อ่า
เอ่อก็จะเป็นเอ่อ ชื่อนามสกุลนะครับแล้วก็
ชื่อค่ะ
นักกษัตริย์ที่เกิด
อ่าที่เกิดอ่า
อายุวันเดือนปีเวลาเกิดที่อยู่บ้านเลขที่หมู่ที่นะครับถนนนะตรงนี้ก็
เวลาเกิด ค่ะ อ่า ต้องกรอกให้ละเอียดนะคะ
อ่ากรอกให้ละเอียดนะครับสามารถกรอกแทนเด็กได้นะครับกรอกแทนเด็กได้
อ่าถ้าคนเด็กคนไหนเขียนไม่ได้กรอกได้เลยนะคะ
เด็กเขียนไม่ได้นะครับหรือบางคนเนี่ยเขียนถ้าเกิดไปคนเยอะๆเนี่ยถ้าเราให้เด็กเขียนนี่สงสัยมันจะช้ามากเนาะ
มันจะช้าใช่ค่ะ
นะครับก็นะฮะแล้วจากนั้นเราก็เอาเอาตรงเนี้ยเทียบทั้งหมดแล้วก็ของไหว้ทั้งหมดเนี่ยไปวางไว้ที่
ค่ะ ไปที่ หน้าองค์เทพ
หน้าหน้าหน้าองค์เทพซึ่งองค์เทพตรงนั้นจะเป็นองค์เล็กนะครับไม่ใช่องค์ที่คุณจะไปไว้ฝากเหรียญนะครับเป็นองค์เล็กๆนะครับเป็นองค์นั่งเหมือนกันหกสิบองค์นะครับแต่ว่าถ้ามีองค์หนึ่งเนี่ยเข้ามาไว้อยู่ด้านหน้า
ใช่ค่ะ อ่า หกสิบองค์อืม ค่ะ
พอมาไว้ด้านหน้าก็คือองค์ของปีนี้
ค่ะ
นะครับก็คือ ฉือตัวไต่ไต่เจียงกุงนะครับวางไว้ด้านหน้า
แต่เจียกุงค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็ทำพิธีก็คือวางไว้ตรงนั้นก่อนแล้วเราก็เอาเอาธูป
ไหว้ อ่า
สามดอกก็คือไปไหว้แล้วก็เทียนไปปักนะครับเทียนสองเล่มแล้วก็จะมีน้ำมันเติมน้ำมันฮะจะมีอยู่ประมาณห้า
ค่ะจุดเทียนค่ะ เติมน้ำมันตะเกียง
ห้า ห้าห้าตะเกียงนะครับนะครับแล้วก็เติมเติมเสร็จแล้วกลับมาที่นี่เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะพับกระดาษให้ท่านเนี่ยเขาเรียกว่าไปปัดรังควาน
ห้าห้าห้าตะเกียงใช่ค่ะ ค่ะ ปัด ใช่ค่ะ
ปัดเขาเรียกว่าสิ่งไม่ดีออกจากตัวเนี่ยทั้งหมดสิบสองครั้งเพราะปีนี้เนี่ย
ออกค่ะ ค่ะ
ตามปฏิทินจันทรคติเนี่ยก็คือใช้ มีทั้งหมดสิบสองเดือน
ค่ะ
เราก็ต้องปัดประมาณสิบสองครั้งนะครับก็คือให้คุมทั้งปีเลย
สิบสองครั้งค่ะ ใช่
นะครับนะ
ปัดจากหัวจรดเท้านะคะปัดออกไปเลย
ครับครับ
สิบสอง ครั้งนะคะ
อ่าฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมไม่ไม่ได้ยากเลยนะครับเดี๋ยวนะเวลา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 เบรกหน้าแล้วเดี๋ยวเราจะมาอธิบายเพิ่มเติมตรงนี้อีกนิดนึงนะครับแต่วันนี้โปรโมชั่นเหรียญอ่าเหมือนเดิมไหมครับคุณตุ๊ก
อ่าใช่ค่ะ ค่ะ อ่า อ่าเราอยู่เหมือนเดิม เหมือนเดิมค่ะเรายังอยู่นะคะ
ครับ
โปรโมชั่นเหรียญ ซื้อ หนึ่ง เหรียญแถม หนึ่ง เหรียญนะคะ ในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็พิเศษสร้อยคอทองคำแท้ สาม ไมครอนนะคะ แถมฟรีกรอบเหรียญเสริมดวง หนึ่ง อันนะคะ สนใจโทรมาที่ ศูนย์ แปด ห้า สี่ แปด ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า ห้า นะคะ แล้วก็ ศูนย์ แปด หก เจ็ด แปด แปด เก้า สาม สาม เก้า ค่ะ
นะครับเดี๋ยวพบกันอีกครั้งครับ
ค่ะ
คนเราทุกคนเกิดมาย่อมมีรหัสดวงชะตาติดตัวมาแต่กำเนิด แต่ผมเชื่อว่าไม่มีใครครับที่จะยอมจำนนต่อโชคชะตา ดังนั้นนักปราชญ์จีนโบราณจึงได้คิดค้นศาสตร์ฮวงจุ้ยโดยการนำเอาพลังงานของธาตุทั้งห้าอันได้แก่น้ำไม้ไฟดินและทอง โดยการคำนวณในรูปแบบของโป้หยี่ซี่เถียวหรือว่าโหราศาสตร์จีน ผมอาจารย์บัณฑิตแซ่ลิ้มได้ศึกษาศาสตร์ดังกล่าวมากว่าสิบปี และพบว่ามนุษย์ที่จะประสบความสำเร็จนั้นจะต้องขึ้นกับพลังธาตุที่สมดุล หากพลังงานที่สำคัญมีมากเกินไปหรือน้อยเกินไป ก็จะทำให้ธุรกิจล้มเหลว การงานไม่ก้าวหน้า ความรักไม่มั่นคง เจ็บป่วย อุบัติเหตุ หรือแม้แต่เสียชีวิตก่อนวัยอันควร ผมขอแนะนำเหรียญเสริมดวงปรับสมดุลพลังธาตุทั้งห้า เฮงเฮงรวยรวยรุ่นหนึ่ง เหรียญปรับสมดุลประกอบไปด้วยสองปฏิกิริยา ห้า พลังธาตุ สิบสอง รูปแบบ ซึ่งผู้ที่จะนำไปใช้จะต้องได้รับการตรวจดวงชะตาจากผม อาจารย์บัณฑิตแซ่ลิ้มทุกเหรียญ
เหรียญเสริมดวง ช่วยบุคคลหลายคนประสบความสำเร็จมาแล้วมากมาย
ครั้งแรกที่ผมได้มาผมยังไม่ได้ฝากครับผม
ค่ะ
อ่าผมก็ได้โชคลาภเลยครับครั้งแรก
อ๋อคือว่าได้มาแต่ว่ายังไม่ได้ฝากก็ได้เลยเหรอคะค่ะ
ใช่ใช่ครับ
พอแฟนให้มาพกปุ๊บก็คือทำงานสองที่อะนะคะ
ค่ะ
ก็ก็จะมีงานเข้ามา
อืม
แล้วก็เรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ
อ๋อลูกค้าเยอะเหรอคะหรือว่ายังไง
เยอะค่ะเยอะแล้วก็มาเรื่อยๆแบบบอกต่อ
เยอะ
บางทีนึกไม่ถึงว่าเขาจะทำประกันกับเรา
อ๋อ
เขาก็ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ผมรับมาวันที่ สิบหก เดือนหกนะครับ
ค่ะ
จนถึงบัดเนี้ยอ่าผมไม่ได้ซื้อแค่เดือนตุลาตอนน้ำท่วมอย่างเดียว
ค่ะ
นอกจากนั้นถูกมาหมดครับ
โอ้
ประมาณสิบสามงวดครับ
สิบ สิบกว่าแล้วเนาะ
สิบสามงวดสิบสามงวดก็คือถูกติดต่อมา
ครับ
ใช
สิบสามงวด
ค่รับได้ลาภลอยมาครับผมยังไม่ได้ฟักทุนที่จะออกไปซื้ออุปกรณ์ในการตกแต่งบ้านซ่อมแซมบ้านเลยครับใช้ลาภลอยอย่างเดียวเลยครับ
พี่ก็จะเชื่อเรื่องธาตุด้วยนะคะ
ค่ะ เรื่องธาตุใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคือเราขาดอะไรแล้วเสริมเนี่ย
ใช่
ค่ะ
มันต้องสมดุลไงคะ
ใช่
มันถึงจะได้
ธาตุทั้งห้าสำคัญ
ใช่อย่างที่
ใช่ใช่
มากค่ะ
อาจารย์บัณฑิตบอกอะถูกต้องเลยคือมัน
ใช่
ใช่
ต้องสมดุล อย่างอย่างคนที่ไม่สบายคือจะขาดธาตุ
ค่ะ
ธาตุที่เกี่ยวกับสุขภาพถูกไหมคะแต่ถ้าเกิดพอเรานำมาสมดุลกันแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ
เราจะไม่เป็นอะไรหรอก
สนใจสั่งจองเหรียญเสริมดวงรุ่นเฮงเฮงรวยรวยหนึ่งในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พิเศษสั่งซื้อหนึ่งเหรียญแถมฟรีอีกหนึ่งเหรียญสำหรับดวงชะตาบุคคลภายในบ้านของคุณ สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด ห้า สี่ แปด ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์ แปด หก เจ็ด แปด แปด เก้า สาม สาม เก้า
พิเศษ วันนี้เรามีสร้อยคอทองคำแท้พร้อมกรอบใส่เหรียญจำหน่ายแล้ว สร้อยคอทองคำแท้ สาม ไมครอนหนัก สอง บาท ปกติราคา หกพัน บาท เราขายเพียง เก้าร้อย บาทเท่านั้น ยังไม่พอ เรายังแถมกรอบใส่เหรียญทำจากทองคำแท้ สาม ไมครอนให้ไปเลยฟรีๆ ทั้งหมดนี้เพียง เก้าร้อย บาทเท่านั้น สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ แปด ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์ แปด หก เจ็ด แปด แปด เก้า สาม สาม เก้า
ค่ะ
อ่าเรามาต่อกันสักครู่นี้นะครับเมื่อสักครู่นี้
กลับมาพบกับ ตาต่อจากเมื่อกี้เลยค่ะ
อ่าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยครับก็คือเราต้องทำการเขาเรียกว่าปัดนะปัดรังควานนะฮะสิบสอง
รังควานอ่า
สิบสองเดือนด้วยกันนะครับเราก็ให้เด็กเนี่ยปัดตั้งแต่หัวเนี่ยจดเท้าปัดเนี่ยครับว่าปัดเนี่ยก็คือปัดออกนะครับอย่าปัดแล้วหยุดนะถ้าปัดหยุดนี่แสดงว่าคุณจะเอาจะเอาโชคร้ายเข้านะครับ
สองอ่าใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
ปัดแล้วออกไปเลยครับหนึ่งครั้งเนี่ยสองครั้งสามครั้งอย่างเงี้ยทั้งหมดสิบสองครั้ง
ค่ะ ค่ะสิบสองครั้ง
แล้วจากนั้นเนี่ยก็เอา
ปัดแล้วเอาไปไหนคะ
เอาไปไหนปัดแล้วเนี่ยครับเดินไปเดินเดินไปทางขวาเลยฮะเดินไปให้ทะลุให้ลงลงเจเลยทะลุลงเจไปก็จะมีที่เผา
อ่า สุดทางสุดทางเลย เขาจะมีที่เผานะคะ
อ่าก็เอากระดาษทั้งหมดเนี่ยเผานะฮะเนี่ยกระดาษนั้นก็จะมีเทียบของเรา
ทั้งหมดเลยนะคะ
นะครับไปเผาก็คือเหมือนกับว่าไปเอาใบเอาใบสมัครไปไปไปส่งอ่ะไปส่งเทพนะเดี๋ยวตรงนั้นจะมีเตาเผาใหญ่ๆเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใหญ่มากเลยนะคะโยนไปได้เลย
นะครับ นะฮะโยนไม่ได้เลยเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมจะเอาคลิปเตาเผามาให้ดูด้วยเพราะผมก็ถ่ายมา
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะแล้วของที่ไหว้ที่น่ะ
นะ ของที่ว่าเอากลับครับก็คือจะมีส้ม
เขาจะให้เรากลับมาใช่ค่ะ
ส้มแล้วก็จะมีเจฉ่ายนะครับเอาไปผัดกินฮะวันนั้นได้มาเยอะเลย
เจชัยเจชัยห้าอย่าง ค่ะ
นะครับอ่า
ไปหลายคนได้มาเยอะเลย
นะ ครับพิธีก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยเห็นไหมฮะการไหว้ไหว้แก้ชงเนี่ยนะครับควรจะไปทำนะฮะควรจะไปทำเพราะว่าของอย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็น
ไม่ยุ่งยากค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
นะสิ่งที่มองไม่เห็นใช่ว่าจะไม่มีนะ
ค่ะใช่ค่ะ
ดังนั้นตรงนี้เนี่ยเราควรจะไปทำอ่า
ต้องรีบควรไปทำมีปีปีอะไรมั่งคะอาจารย์ช่วยแจ้งอีกทีนึง
ตอนนี้ปีนะครับที่ควรจะต้องไปนะครับถ้าท่านยังไม่ได้ไปนะครับก็คือปีที่จะต้องไปคืออันดับแรกเลยปีกุลนะ
ค่ะ ค่ะ
แรงๆนี่คือปีกุลต่อไปนะฮะก็คือปีมะเสงนะฮะแล้วก็ปีวอกและก็ปีขานทั้งหมดสี่ปีนะครับสี่ปีนี้นะครับถ้ายังไม่ไปรีบไปซะยังทันนะครับยังทันเพิ่งเพราะว่ามันเพิ่งเข้าเขาเรียกนักกษัตริย์มะเสงเนี่ยเพิ่งเข้ามันเพื่อ
ค่ะ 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 ใช่ หนึ่งเดือน
เพิ่งเพิ่ง
ประมาณหนึ่งเดือนไหมคะ
เอ่อประมาณสองเดือนละประมาณสองเดือนแล้วฮะ
อืมสองเดือนนะคะ
ยังไม่สองเดือนเต็มยังไม่สองเดือนเต็มเดือนกว่าๆอ่านะครับก็นะครับหลังสี่กุมภามานี่ก็ไปทำเลยนะครับนะฮะควรจะไปทำอย่างยิ่งนะครับเสียค่าทำบุญแค่
ค่ะเดือนกว่าๆ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คนละ สองร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับไม่จำเป็นต้องไปที่ศาลเจ้านาจาก็ได้นะฮะเราจะไปที่วัดเมตตาธรรมโพธิญาณก็ได้
แนะนำค่ะ วัด ใช่ค่ะ
ตรงนั้นถ้าใครสะดวกทางอยู่ทางด้านฝั่งธนอยู่ทางด้านเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าโซนนครปฐมนะครับโซนแถวๆนั้นไปทางตะวันตกก็ได้นะครับอย่างใครอยู่ในโซนในเมืองในเมืองถึงภาคตะวันออกบางนาสมุทรปราการเนี่ยก็เราก็ไปศาลเจ้านาจา
ใช่ อ่า ไปทางตะวันตก ค่ะ นะคะในสองที่ ค่ะ แล้วแต่สะดวกนะคะ
หรือ หรือบางท่านนะครับถ้าคิดว่าเออในเมืองก็พอแล้วอ่ะก็ไปได้สองที่ก็คือสาเอ่อก็คือวัดเล่งนายยี่หรือวัดมังกรกมลาวาสนะครับหนึ่งอยู่ที่เยาวราชสองอยู่ที่บางบัวทอง
ค่ะ ค่ะสองที่ไปตรงนั้นนะคะรีบทำก่อน
สะดวกตรงไหนไปตรงนั้นนะครับแต่ถ้าเรามีเหรียญแนะนำศาลเจ้านาจากับวัดเมตตาธรรมโพธิญาณนี่มีสองที่ที่ควรไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับอ้าวทีนี้ไฮไลท์วันนี้ไฮไลท์ไฮไลท์น่าสนใจนะครับไฮไลท์
อ่า อ่ามีอะไรอีกคะอาจารย์อืม
อ่าวันนี้เรามาดูเด็กที่พกเหรียญ
อืม
ปรับดวงของเราอีกแล้วนะครับนะฮะก็คือเด็กคนที่ไปไหว้แก้ชงเมื่อสักครู่นี้เอง
ค่ะ เมื่อกี้นี้ เมื่อสักครู่นี้
นะครับเราก็จะเห็นว่านะฮะได้เห็นว่าเขาเนี่ยหลังจากที่พกเหรียญแล้วนะเกิดเหตุการณ์อะไรกับเขาบ้าง
ค่ะ เขาได้อะไร ค่ะ
อ่ะผมอยากให้มาดูภาพนี้นิดหนึ่งครับ
ค่ะ
นี่คือภาพสนามสอบเห็นไหมครับว่า
ของที่ไหนคะอาจารย์
เอ่อที่นี่เนี่ยก็คือ Dream World นะครับ Dream World นะครับก็คือเป็นการสอบเขาเรียกเขาเรียกแข่งขันเกี่ยวกับการคณิตคิดเลขเร็วเนี่ยใช้เขาเรียก่
ค่ะ ของ แข่งขัน ใช
พูดง่ายไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขเลย
ค่ะ ใช้สมอง
นะครับใช้สมองอย่างเดียวนะครับคิดเลขเนี่ยหลายๆหลักมาบวกมาลบกันนะฮะหลายเขาว่าหลายหลักเช่นสมมุติคุณเอาสิบ
สมองคิดเลยค่ะ ค่ะ ใช่ อ่า
สิบห้าบวกสิบเจ็ดบวกยี่สิบสองบวกห้าสิบสองลดสิบสามลดสิบสี่
ค่ะ ค่ะ อ่า
แล้วคำตอบเท่าไหร่
ใช้เวลานิดเดียว
โจทย์มีทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบข้อ
อ่า
ฟังดีๆนะคุณตุ๊กโจทย์หนึ่งร้อยยี่สิบข้อ
ค่ะ ค่ะ
ให้เวลาทำห้านาทีพระเจ้าช่วยทำได้ยังไง
ห้านาที เด็กจะทำได้ไหมคะ
หนึ่งร้อยยี่สิบข้อให้เวลาทำห้านาที
เราข้อเดียวยังนานเลย
ไม่นะฮะต่อให้คุณตุ๊กเอาเครื่องคิดเลขกดก็ไม่ทันครับไม่มีทางทันนะ
ไม่ทันไม่ทันแน่นอนค่ะ ค่ะ
นะฮะแต่เชื่อไหมครับว่าเด็กกลุ่มพวกนี้
เขาทำได้อย่างไร
เขาทำกันได้ถึง เจ็ดสิบแปดสิบ ข้อ
ค่ะ ในห้านาทีนะคะ
ในห้านาที นะครับแค่เขียนก็หมดเวลาแล้วครับ
ใช่ค่ะ
ห้านาทีเขาทำกันได้ยังไง
ค่ะ ใช่
อ่าเรามาดูเนี่ยแล้วเขาทำกันดูเลยฮะเยอะขนาดนี้ฮะ
อ่าลองดูวิธีของเขา อันนี้สถาบันสมาสมาร์ทสมาร์ทเบรนใช่ไหมคะอาจารย์
เป็นพันนะฮะ อ่าเนี่ยอันนี้เป็นกลุ่มของ Smart Brain นะฮะนี่เป็นพันคนนะครับ
สมาร์ทเบรน ระดับ อันนี้เขาแข่งระดับ
และ อันนี้อันนี้มันมีทั้งระดับระดับเขาเรียกว่ามันเป็นเลเวลนะฮะเลเวลเลเวลล่างๆก็คือจะเป็นเด็กเล็กหน่อยแล้วก็เลเวลบนๆก็จะเป็นเด็กโตนะครับแต่แข่งกันเนี่ยเดี๋ยวจะเห็นว่าโอ้โหการแข่งขันเนี่ยเขาอย่าว่าเลยห้านาทีต่อให้ลอกก็ลอกไม่ทัน
ไหนคะอาจารย์ อืมอืมอืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อันนี้คือแข่งในระดับภาคใช่ไหมคะอาจารย์
อ่านี่ระดับภาคภาคเป็นรู้สึกจะเป็นภาคกลางบวกกับภาคตะวันออก
อ่าตะวันออกค่ะ
นะครับภาคตะวันก็ขนาดขนาดภาคกลางกับตะวันออกบวกกันเนี่ย
เยอะมาก คนเยอะมาก
ยังเป็นพันเลย
ค่ะ
นะครับวันนั้นรู้สึกว่าดรีมเวิลด์นี่แทบจะแตกเลยนะครับเพราะว่าพอเด็ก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 พูดง่ายว่าพอพอแข่งเสร็จปุ๊บโอ้โห
ใช่ค่ะ โห แต่ฮือเลยค่ะ
ดรีมเวิลด์นี่แทบแตกเลยนะครับ
<laughs> ในของเล่นต่อเลย
นะครับ
ค่ะ
อ่ะทีนี้เรามาดูผลของการแข่งขันนะครับผลอ่าเริ่มแข่งตั้งแต่เก้าโมง
ค่ะ ค่ะ
วันนั้นเนี่ยเป็นวันที่ร้อนมากๆนะวันนั้นพอดีพอดีดูข่าวด้วยนะครับ
ร้อนสุดๆ ค่ะ
วันนั้นร้อนร้อนที่สุดมั้งขอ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 งประเทศไทยแล้วเด็กคิดดูนะฮะนั่งร้อนๆ
ค่ะ
<laughs> อย่างเงี้ยแล้วทำโจทย์หนึ่งร้อยยี่สิบข้อภายในห้านาทีเขาทำกันได้ยังไง
สุดยอดเก่งมาก
<laughs> เก่งมากนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะมาอ่าเปิดภาพให้ดูนะครับว่าอ่านี่ครับเดี๋ยวให้ดูก่อนอ่าอันนี้ก็คือน้องน้องน้องกี้นะครับน้องกี้ก็คือคนนี้นะครับน้องกี้คนนี้ซึ่งพกเหรียญนะครับพกเหรียญการศึกษาอยู่แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นพกเหรียญเกี่ยวกับเรื่องสอบแข่งขัน
ค่ะ นะคะ น้องคนนี้ กี่ ค่ะ การศึกษาใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มของเขานะฮะที่ทีมเป็นทีมนะนี่แข่งกันเป็นทีมนะครับทีมนะจะเห็นโต๊ะเนี่ยเป็นทีมทีมทั้งนั้นเลยนะฮะก็คือเขาจะคัดเด็กที่เก่งที่สุดของของ
ทีมเขา ทีมเขาอืม อืม ของที่ของหนึ่งในอ่า
ของเขาเรียกว่าของสถาบันนั้นอ่าแล้วก็มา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 ตรงนี้นะครับ
มาลงมาลงแข่งขัน
ทีนี้เรามาดูผลการแข่งขันครับนี่คือน้องกี้นะครับน้องกี้ก็คือนะฮะเนี่ยถือได้เหรียญนะฮะเห็นไหมฮะนี่ถือเหรียญเลยนะครับรู้สึกจะเป็นคนเดียวที่ได้เหรียญตรงนี้นอกนั้นก็จะเป็นเหรียญค่อนข้างจะเป็นเหรียญทองแดงใช่ไหมครับ
ค่ะ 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 ทองแดงใช่ค่ะ
แล้วดูนะครับเหรียญที่ได้ไม่พอยังได้ถ้วยอันเบ้อเริ่มเลยนี่
ถ้วยรวม ถ้วยรวมอันดับที่สอง
อ่านะครับเป็นถ้วยรวมนะครับอ่าถือว่าโอ้โหแบบเก่งมากๆเลยนะครับนี่นี่เป็นผลมาจากนี่ฮะที่ผมบอกว่าแกพกเหรียญนะฮะเหรียญปรับดวงเห็นไหมครับนะซึ่งก็ไม่น่าเชื่อนะฮะว่าจริงๆจริงๆน้องกี้ก็ไม่ได้เป็นคนที่เขาเรียกว่าเรียนที่เก่งที่สุดในห้องนะครับ
ค่ะ ค่ะ เก่งค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ ว่า ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะแต่เห็นไหมนี่คือความสามารถนะฮะในเรื่องของอ่าเนี่ยของเหรียญเนี่ยเห็นไหมสามารถทำให้เด็กเนี่ยนะ
ของเหรียญแล้วไปปรับเขา ไปปรับเขาให้อ่า
นะไปปรับดวงเขาเนี่ยนะสามารถได้ถึงถ้วยเลยนะครับปกติเนี่ยเเขาอาจจะได้แค่เหรียญกันแต่จะไม่ได้ถ้วยนะครับแต่นี่ได้ทั้งเหรียญได้ทั้งถ้วยครบเลยอันนี้ก็ถือว่าครับประสบความสำเร็จมากในการใช้เหรียญปรับดวง
ค่ะ ใช่ อ่า ทั้งถ้วยนะคะ ค่ะ อ่า ค่ะ
นะครับแล้วก็ล่าสุดนี้ก็เพิ่งไปชาร์จนะชาร์จเหรียญ
อ่าใช้พลังมาแล้วนะคะอ่า
ชาร์จพลังมาอีกแล้วนะครับนะฮะก็ไปรอบเดียวกับน้องโกโก้นะครับ
น้องโกโก้ใช่ค่ะ
อ่าทีนี้เรามาดูน้องโกโก้กันน้องโกโก้นะครับอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับคนเมื่อสักครู่นี้เห็นไหมครับนี่ก็คือ
อ่า
น้องโกโก้นะครับชมหน้านะครับน้องโกโก้นะครับนะ
โฉมหน้าของน้องโกโก้ รอแข่งอยู่
ในนี้ก็รอแข่งอยู่นี่รอแข่งอยู่นะครับแล้วในที่สุดน้องโกโก้อันนี้เป็นถ้วยเดี่ยวนะครับได้ทั้งเหรียญได้ทั้งถ้วยนะครับนี่เป็นถ้วยเดี่ยวไม่ใช่ถ้วยทีมนี่คือเก่ง
ค่ะ อ่า อันนี้เขาได้เดี่ยว ค่ะ ค่ะ
นะอันนี้รู้สึกจะได้ที่สาม
ได้ที่สามใช่ค่ะได้ที่สาม
ที่สามนะครับก็คือได้ถ้วยเลย
ค่ะ
ได้ถ้วยเลยเป็นเดี่ยวแล้วรู้สึกว่าจะเป็นคนที่ได้เหรียญแล้วคนอื่นจะได้เหรียญเป็นชมเชยกัน
ใช่ค่ะ
นะครับนี่ฮะน้องโกโก้นี่ก็คือพกเหรียญรุ่นจะเป็นปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะฮะนะฮะ
ใช่ค่ะอ่า
ก็เมื่อวานเนี่ยนะน้องโกโก้ก็ไปชาร์จอีกแล้วนะครับพูดง่ายๆว่าทุกครั้งที่ไปเอ่อเขาเรียกว่าไปพัทยาบางแสนเนี่ยนะครับก็ต้องแวะไปชาร์จทุกทุกครั้งนะครับ
เอาไปชาร์จมา ใช่ค่ะ ค่ะ ต้องให้เขาเอาไปชาร์จอ่า ค่ะ
จะเห็นว่าเห็นนะนี่ทั้งพี่ทั้งน้องเลยเห็นไหมทั้งกี้แล้วก็โกโก้นะครับก็
นี่ ค่ะ อ่านี่คือผล ผลจากการพกเหรียญปรับดวง
นะฮะนี่แสดงทำให้มันไม่ใช่เกิดจากความฟลุกนะครับ
ใช่ค่ะ
การที่สามารถทั้งพี่ทั้งน้องได้ทั้งสองคนเนี่ยแสดงว่า
ค่ะ
มันจะต้องมีอิทธิพลมาจากเหรียญแน่นอน
ใช่ค่ะ
นะครับถ้าเกิดว่ามามันเป็นความฟุกเนี่ยอาจจะได้น้องได้คนเดียวหรือพี่ได้แค่คนเดียวใช่ไหมแต่นี่มันได้คู่กันแล้วได้ถ้วยได้ทั้งเหรียญเหมือนกัน
อ่า ใช่ค่ะ ทั้งทั้งคู่เลยนะคะ
ซึ่งมันก็เป็นเหตุการณ์ที่น่าแปลกมากๆนะครับที่เด็กทั้งคู่เนี่ยสามารถเนี่ยทำคะแนนได้สูงสุดขนาดนี้นะครับซึ่งก็ก็นะครับท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดูว่าสมควรยังที่ลูกหลานของท่านเนี่ยพร้อมที่จะพกเหรียญนะครับเหรียญการศึกษา
ค่ะ อ่า สูงสุดค่ะ อ่าใช่ค่ะ อืม ค่ะ ใครที่มีลูกหลานใช่ค่ะ
หรือว่าเหรียญสำหรับการสอบแข่งขัน
ค่ะ
นะครับซึ่งปกติน้องอย่างน้องน้องน้องโก้เนี่ยน้องโก้เขาจะเขาจะห้อยเลยนะเขาจะห้อยเลยเขาเขาจะไม่เขาจะไม่หลุดจากตัวแม้แต่ว่ายน้ำเนี่ยเขาก็จะไม่ออกจากตัวแต่น้องกี้เนี่ยจะใช้วิธีการเขาเรียกใส่กระเป๋า
อืม ใช่ เขาห้อยเลย เขาจะห้อยที่ตัว ค่ะ เขาจะห้อยติดตัว ไว้ใต้หมอนอ่า ใส่กระเป๋ากับไว้ใต้หมอนนะคะ
ใส่ ใส่ใส่กระเป๋าเอานะกับใต้หมอนนะครับนะซึ่งสองคนนี้ก็จะต่างกันตรงนี้แหละ
อืม ค่ะ ค่ะอืม
นะครับแต่ก็ไม่น่าเชื่อว่าขนาดแม้แต่ว่าไว้ใต้หมอนกับกับใส่กระเป๋าเนี่ยก็ได้ผล
กับพกติดตัวอ่า
มา
เหมือนกัน
น่าพอใจเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเราค่อยดูตอนที่ประมาณแถวสิงหาครับตอนสิงหาว่า
ค่ะ เขาจะมีแข่งอีก
อ่าแต่ที่ทีนี้ระดับประเทศระดับประเทศซึ่งน้องกี้เนี่ยได้เหรียญมาแล้วแต่เหลือน้องโก้เนี่ยยังยังไม่ได้เลยน้องน้องโก้เพราะน้องโก้ยังไม่เคยยังไม่เคยแข่งในระดับประเทศนะครับพอดีอายุน้องเขาเพิ่งเพิ่งหกขวบเอง
ระดับประเทศใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ยังไม่เคยใช่ค่ะ เขายังไม่ถึง ค่ะ
นะครับนี่ขนาดเป็นปีชงนะครับท่านผู้ชมปีชงนะฮะปีชงเห็นว่าเป็นปีชง
ค่ะ ชงที่ดีอ่ะให้คุณใช่ค่ะ
ที่กลับให้ให้ให้คุณเป็นปีชงกับให้คุณนะครับอันนี้นะการชงเนี่ยถ้าเราเข้าใจเข้าใจมันเนี่ยนะฮะไม่ต้องไปกลัวมันเลยนะครับนะเราสามารถที่จะเปลี่ยนเขาเรียกว่าการชงเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีได้โดยการพกเหรียญแก้ปีชงถ้าว่าตอนนี้น้องโกโก้พกเข้าไปหลายเหรียญแล้วเนี่ย
ค่ะ ไม่กลัวใช่ค่ะ ถูกต้อง ค่ะ สามเหรียญแล้วค่ะ
สามเหรียญนะเหรียญการศึกษาเหรียญแก้ปีชงแล้วก็เหรียญสอบแข่ง
อ่าเหรียญสุขเหรียญโชคลาภ อ่า
อ่าเหรียญเหรียญโชคลาภการแข่งขันอะไรพวกนี้นะครับทั้งหมดสามเหรียญเนี่ย
อ่าใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
น้องพกหมดทุกตัวทุกเหรียญ
ทุกเหรียญ <laughs> น้องชอบมากเลยค่ะ
นะครับ นะครับฉะนั้นเนี่ยซึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่ผมว่าเนี่ยนะครับถ้าท่านผู้ชมนะครับนะลองดูลองดูนะครับลองสั่งเหรียญตัวนี้เข้ามาดูว่า
ใช่ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
มันได้ผลกับลูกหลานของท่านแค่ไหน
ลองดู ถ้าท่านมีลูกหลานนะคะ
นะ นะลูกหลานไม่จะไม่จำเป็นต้องลูกก็ได้เป็นหลานก็ได้หรือเป็น
ในในในวัยเรียน อืมเป็นหลานหรือคนรู้จักนะคะแนะนำ
บางคนบางคนที่เขาซื้อกันให้เป็นเขาเรียกว่าเป็นของขวัญวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะฮะซึ่งซึ่งตอนนี้อย่างเพื่อนน้องโก้กับกี้นี่ก็พก
อืม ของขวัญใช่ค่ะ ค่ะ อ๋อพกกันใหญ่เลยใช่ค่ะ
พกกันหมดแล้ว นะครับรู้สึกว่าจะมีน้องคนหนึ่งได้ข่าวว่าสอบติดสาธิต
ใช่ค่ะอ่า
สาธิตเกษตรไปแล้วนะครับอ่าสอบติดไปแล้วก็เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเผื่อเอามาให้ดูนะครับรู้สึกว่าเราก็จะเห็นใน
ค่ะ ค่ะ
Facebook ของเขาแล้วนะครับว่า
ค่ะ
เขาเนี่ยนะครับสามารถติดสอบสอบติดได้นะครับก็ถือว่าดีฮะเรายินดีด้วย
ติดแล้วทำได้นะคะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะยินดีด้วยที่สามารถไปถึงตรงนั้นได้นะครับ
อ่า แล้วก็บอกต่อกันนะคะ เราก็อาจจะได้บุญด้วยนะคะอ่า
ในใช่ครับใช่ครับเพราะว่าของพวกนี้นะครับนะถ้าเราบอกต่อเราได้บุญ
ใช่ค่ะ
นะครับไม่ใช่ว่าดีแล้วเก็บไว้กับตัวไม่ใช่ฮะเราต้องบอกต่อนะอย่าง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 น้องโกโก้เขาก็จะบอกต่อนะว่าว่าตอนนี้เนี่ยน้องเขาใช้อย่างเงี้ยเขาถึงเขาเขาถึงดีก็เดี๋ยวนี้กลายเป็นว่าเพื่อนเขาทั้งกลุ่มเนี่ยใช้หมดเลย
ใช่ต้องบอกต่อ อ่า ใช้หมด ค่ะ
นะครับก็ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลยนะครับอ่านะครับฉะนั้นท่านผู้ชมนะครับอ่าถ้าสนใจนะต้องรีบสั่งเหรียญตรงนี้มาแล้วอ่าตอนนี้โปรโมชั่นเหรียญเป็นไง
ค่ะ นะคะ ถ้าสนใจนะคะอ่าสั่งเหรียญค่ะ ตอนนี้โปรโมชั่น ใช่โปรโมชั่นเรายังอยู่เหมือนเดิมนะคะ เหรียญปรับดวงเสริมดวงนะคะ หรือเหรียญแก้ชงอย่างใดอย่างหนึ่ง ซื้อหนึ่งเหรียญแถมอีกหนึ่งเหรียญนะคะ
นะและการซื้อหนึ่งเหรียญทำหนึ่งเหรียญอ่ายังได้ยังไงบ้างฮะคุณตุ๊ก
ค่ะ อย่างใดอย่างหนึ่งก็คือเหรียญเสริมดวงกับเหรียญแก้ปีชง
ก็ได้อ่า
ได้ หรือเหรียญเสริมดวงกับเหรียญเสริมดวงก็ได้นะคะ
ก็ได้อ่าอันใช่ไหนก็ได้เหมือนกัน
อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ
คือคุณต้องการโปรแบบไหนบอกมาเลยแต่ว่าขอให้เป็นหนึ่งแถมหนึ่งนะครับในราคา
ใช่ หนึ่งแถมหนึ่งนะคะก็แจ้งแจ้งกับเจ้าหน้าที่นะคะ ในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ
นอกนอกจากนอกจากตรงนี้แล้วต้องแจ้งตรงไหนอีกครับ
แจ้งวันเดือนปีเกิดนะคะ และที่สำคัญเวลาเกิดนะคะ
อืม
ของท่านผู้ชม แล้วก็อีกอีกอย่างหนึ่งคือเพศ
เพศนะครับนะบอกเพศนะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นของลูกเนี่ยก็ต้องผมว่ายิ่งง่ายเลยนะครับในเรื่องของเวลาเกิดนะครับ
บอกเพศด้วยนะคะ ค่ะ แจ้งด้วย ใช่ค่ะ ต้องบอกเวลานิดนึงนะคะสำคัญที่สุดนะคะ
ครับ
แล้วก็พิเศษนะคะ อีกโปรอีกโปรโมชั่นหนึ่งก็คือสร้อยคอทองคำแท้สามไมครอนนะคะ ตัวนี้นะคะ แถมฟรีพร้อมกรอบเหรียญนะคะหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งกรอบนะคะ ในราคาเพียง เก้าร้อย บาทนะคะ
เก้าร้อยบาทเท่านั้นนะถูกมากๆครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
ถ้าสนใจโทรเข้ามาในรายการนะคะ ศูนย์ แปด ห้า สี่ แปด ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า ห้า นะคะ แล้วก็ ศูนย์ แปด หก เจ็ด แปด แปด เก้า สาม สาม เก้า ค่ะ
อ่านะครับก็รายการวันนี้ก็หมดเวลานะครับอ่าก็พบกันนะครับ
ค่ะ ก็หมดเวลาค่ะลงอีกแล้วใช่
อ่าช่วงนี้ก็ช่วงสงกรานต์ด้วยนะครับขอให้ทุกท่านนะฮะเดินทางปลอดภัยนะครับก็คือเมาแล้วก็หยุดขับก่อน
ใช่ค่ะนะคะ ค่ะ ไม่ขับนะคะ
<laughs> นะครับนะครับแล้วก็ยังไงแล้วแต่นะครับถ้าสามารถที่จะสั่งเหรียญอ่าเหรียญเสริมดวงแล้วก็เหรียญแก้ปีชงได้ในช่วงในช่วงเมษายนนี้ก็ในช่วงสงกรานต์ก็ยังมีเจ้าหน้าที่รับโทรศัพท์อยู่นะครับอ่านะครับโอเคลากันไปเท่านี้นะครับอ่าสวัสดีครับ
ค่ะ สั่งได้นะคะสั่งสั่งได้นะคะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ